เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนครับ ปกติ สองร้อยเก้า บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับ ได้ชัวร์เจนันเกมมิ่งรับเติม เอ็ม ซี เกม เอฟ ซี ออนไลน์ซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม หรือว่า ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่น รับดึงนักเตะขายยากซื้อขายนักเตะหายากนอกจากนี้ยังมีเติมเกม อาร์ วี Free Fire ราคาถูกและอื่นๆอีกมากมาย สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับ เพจแท้คนติดตามหลักแสนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
มาครับคุณเวคุณเวคุณอยากผมเติมเท่าไหร่
บ้าแล้วคุณคุณฝอยไปเลยผมอยากให้คุณเติมสองหมื่นแล้วคุณ
คุณอยากผมเติมเท่าไหร่ สองหมื่นเองเหรอ
ฝอยไปเลยตอนนี้ผมจะปิด
สองอ่าผมเชื่อนะสองหมื่นก็พอน้องสองหมื่นก็พอมันเยอะแล้วนะคุณเวสองหมื่นอ่ะทำงานกันทั้งเดือนแล้ว
ไม้ ใช่ครับ
อ่าจัดไปน้อง
ครับผมเดี๋ยวผมจะไปไปอาบนง
สองหมื่นบาทรัฐบาลไทย ได้ครับคุณเว อ่ะเพื่อนเปิดไปแล้วสองหมื่นเดี๋ยวเรามาตีบวกอันนี้กันผมไม่รู้ว่าตีได้กี่อันนะซัดๆแม่งไปโอเคอันนี้คือติดอันนี้คือติดได้สองใบโอเคเอายังโอ้นี่ไง สิบแปดตัว โอเคอันนี้คือติดอันนี้คือติดอันนี้คือติด โอ้ โอ้ เลยยำแม่งติดอยู่แค่ทีเดียวไม่เป็นไรครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วกันไปไปดูในเกมครับผมมาครับทุกคนมาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเงิน เอ็ม ไปก่อนแล้วกันนะ หนึ่งจุดหก ล้านล้าน หนึ่งจุดหก ล้านล้านโอเค ไป เอาค้างเลย เงิน M โดนมี หนึ่งจุดหก เอาจริงๆก็ไม่ต้องนับหรอกกิจกรรมอ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนับเงิน M ละ คือเวลาเด็กๆน้องๆที่ดูผมเปิดกิจทุกวันเนี้ยเน้นสะใจละ
มึงห้ามนานไงคนไปแดกเหล้าหมดล่ะ
เอ้ยไปแดกเหล้าเลยเหรอเพื่อนโทษทีครับขอโทษทีเพื่อนรักอ่าไปกดต่อเอาจริงๆนะกิจกรรมนี้เงิน M ก็ไม่ได้คุ้มไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ icon ก่อนแล้วกันนะครับ icon โดวนมาโดวนกุลิตมา โดวนกุลิตโอเคไฟมาโอ้โหมาดินี่เหรอ ซี บี บาเลซี่ ใช่ไหม โอเคบาเลซี่บินมาเลยนะมึงเอาจริงบางทีผมเกลียดท่าดีใจแบบเวลาการ์ดแม่งออกมาผมเกลียดท่าดีใจแม่งชิบหาย มึงบินออกมาเลยเหรอซานเชสเอ้ยมีคนหาซานเชสเดี๋ยวผมขายให้น้องเอาจริงปีปีเนี้ยเฮ้ย เจ วี เอ คือปีอะไรวะ เจ วี เอ แจ๊บหนังโป๊อ่ะไม่ใช่ อ๋อยูเวนตุสอ๋อปียูเวนตุสอืมโอเคผมว่าเปิดหมดเลยการ์ดไม่ได้ลุ้นอะไรมาก นะครับเปิดให้มันจบๆไป เฮ้ย เอฟ ซี ว่ะ เอฟ ซี โอเค อิตาลีเคียซ่าบวกห้าเฮ้ยเคียซ่าแพงอยู่นี่หว่า ใช่ไหม สามหมื่นไม่แพง กระโหลกเอาจากไหนว่าแพงเอ่อเดี๋ยวขอไปที่อันนี้ก่อนแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าพวกนี้มันปี ที วาย นอมินีอ่ะมันมีอะไรดีๆวะโดเบนโอ้โหกู ดีแค่ข้าวได้ตัวกระจอกเสมอเลยวะอ่ะไปเพื่อน อีกสองใบ โอเค ฝรั่งเศส ซี บี ฝรั่งเศส เวียร่า เออเวียร่าไม่มีเฮียเวียร่ายี่สิบสี่ ที วาย กูเอาจากไหนมาเนี่ย โอเคซาลิบ้าเปิดแม่งให้หมดเลยแปดใบยี่สิบสี่ ที วาย ยี่สิบสี่ ที วาย หลักอะน่าจะออกอยู่แล้วล่ะแต่อยู่ที่ว่าเป็นตัวอะไร ผมคิดว่าเกลือแน่เลยวะ เฮ้ย อันนี้ปีหลักปะเนี่ยปะเป้ เฮ้ย ปะเป้ปะเฮ้ยปะเป้ปะอ่ะ โอ้โหเฮียน้องทีวายหลักกูได้ลิซอนกับฟิมปงโคตรกระจอกกระโหลกจัดมาเพื่อนหลังจากเนี้ยมันคือเน้นๆทุกอย่างแล้วครับเพื่อนรักบวกแปดครับเก้าสิบเก้าบวกบวกสามถึงบวกอ๋อไม่กล้าพูดเลยการแม่งกระโหลก สวัสดีครับ การแม่งกระโหลกกูไม่กล้าลุ้นเลยโอ้น้องดูดิ ดูดิ เฮ้ยดีๆหน่อย เอ พี แอล โอ้โห พวกมึงดูดิน้อง ไอ้ยี่กูจะ react อะไรกับมึงยังไงเนี่ยการ์ด โอเคโอเค เยมันโอ จี เค อาร์ บี ไลซิก โอ้โหบวกเจ็ด กะโหลกกะลาจัดการ์ด ยู ซี แอล เพื่อนโอ้ แอล เอ็น เหรอเฮ้ย ฝรั่งเศส เวียร่าใช่ไหมเวียร่าบวกแปดขอบวกแปดบวกแปดบวก จังไรไมเกเลเล่บวกแปดเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แย่ อืมจังไรบวกห้าเลย บวกเจ็ดมากูก็ดูดิน้อง มึงดูดิ น้องพวกมึงดูการ์ดดิ โอ้ มีคนบอกสามถึงแปดเอาอะไรมากไอ้เหี้ยต้องเอามากดิมึงการ์ดมันน้อยเหี้ยๆมึงต้องเอามากแล้วเพื่อนสองใบแม่งเลยแล้วกันกูเดือดแล้วมึงกูเติมเป็นหมื่นหมื่นหลายหมื่นมึงมึงไม่ให้กูเอามากกับเงินหมื่นกูกูต้องเอามากกับอะไรเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ เชี่ยน้องหกใบท้ายผมรู้สึกไปเองเพราะว่ายิ่งเปิดกินแม่งยิ่งเกลือไอ้เหี้ยเหลือแค่หกใบแล้วเดี๋ยวผมขอเคลียร์การ์ดแป๊บนึงนะเพื่อน
A few moments later.
มาของจริงนั้นอยู่ที่หกใบท้าย ไปครับเพื่อนปากเหม็นด้วยตอนนี้ไม่ได้แปรงฟัน ยู ซี แอล เห็นไฟ
เมื่อกี้มาไม่ทันตอนเล่นกิจกรรม พี่เติม สามร้อย หรือ ห้าร้อย นะครับ
สามร้อยหรือห้าร้อยเฮียเขาเติมไปสองหมื่น มึงถามกูเติมสามร้อยหรือห้าร้อย กูจะเป็นลมว่ะ น้องกูจะเป็นลมไหมเฮียกูจะเป็นลมจริงๆตอนเนี้ยเฮ้ยกูจะเป็นลมน้อง เปิดแม่งสองใบเลยไม่ต้องลุ้นอะไรละ ไปไปสองใบเลยน้อง โอ้โห
ใบนี้ใคร ใบนี้ใครเขาลุ้นกัน เป็นกำลังใจครับ คุงบอกเอาไปหนึ่งแดง
ขอบคุณครับเพื่อนสำหรับโดเนท หรือว่ากูพักแล้วก็การ์ดการ์ด อาร์ ที เอ็น ค่อยเปิดพรุ่งนี้ไหมเอาเอาไงดีวะเพื่อนกูพักแล้วก็เปิดพรุ่งนี้หรือยังไงหรือว่าไม่ทันละต้องวันนี้แล้วล่ะมึงแล้วเมื่อกี้กูหัวร้อนไงกูต่อยเก้าอี้อ่ะมึงดูที่กูต่อยเก้าอี้เลย น้องเลือดเลย กูต่อยเก้าอี้อ่ะมึงเห็นปะ ถลอกเลยเหี้ยไม่ กูร้อนจริงไอ้เหี้ยขอคัดการ์ดแป๊บนึงน้อง มีคนบอกเอาโรซี่ออกด้วยโอเคเอาโรซี่ออก เซ็งว่ะ เอาปอเต็กตึงหน่อยพี่เดี๋ยวโทรไปรับเดี๋ยวกูยังไม่ตายเพื่อนยังไม่ตายครับไอ้นรกเก้าอี้เป็นไงบ้างไม่เป็นห่วงแผลกูเลยจะหลุด
เฮียพี่เอ็กซ์เขาเปิดการ์ดอยู่เนี่ย
ใช่เหรอเขาได้อะไรอ่ะ
เขาวัดกับมึงเลยกูว่าน่าจะคานาวาโล
ใช่เหรอพี่เหรอเขาเขาเปิด อาร์ ทีเอ็นอยู่ปะ
เบอร์ห้า อาร์ ที เอ็น
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปดูเขาก่อนส่งลิงก์ให้หน่อยเดี๋ยวไปเฮ้ยน้องน้องเดี๋ยวกูขอไปแช่งชาวบ้านก่อนเดี๋ยวพี่ขอแช่งชาวบ้านแป๊บนึงไอ้นะเขาเขากำลังเปิด
คุณไปดูเขาดิ
อาร์ ที เอ็น อยู่เหมือนกันเนี่ย
เปิดจบไปแล้ว
อ้าวเขาได้อะไรอ่ะ
ห่วย
ไอ้
เฮ้ยกูได้ยินคำว่าควยกูได้ยินคำพูดควยเว้ย
สปาราโน่
อะไรอะไร
เนี่ยสปาราโน่นี่ไงสปาราล่าอะไรเนี่ย
ร้องเลยเหรอร้องเลยเหรอ
สโปนาร่าเนี่ยคาโบนาร่าเนี่ยเขาเปิดได้คาโบนาร่าอืม
แกร้องเลยเหรอ
การีน่าเห็นถึงความตั้งใจในการเปิดกิจของคุณแล้วเราสงสารมากและเวทนามากปรับเรทให้ละนะ
ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับไอเวการีน่าปรับ rate ให้กูละเอลชาลาวีต้องเข้าถูกป่ะเวตีโมแวนเนอร์เอ่อด็อกบาร์ด็อกบาโจโคทิมเบอร์เวอร์ดี้ครับพี่เวอร์ดี้นี่หรอเวอร์ดี้บวกแปดใช่ไหม
กูพิมพ์บอกเขาเลยครับ
สามแสนโอเคเวอร์ดี้ได้อยู่งั้นตามนี้แล้วกันเนาะโจโคตัวล็อกนะอย่าไปเอาเออโจโคผมเปิดได้มารอบหนึ่งแล้วอะแต่มันยังขายออกอยู่อะเพื่อนเฮ้ยเออผมลืมอาจารย์ยังได้ยังไงอะ
อาจารย์ยังเหรอ
เออผมลืมอาจารย์ยังเฉยไอ้เหี้ยอาจารย์ยังจะตัวล็อกไหมเนี่ยมึงไม่เอาร้อยสิบเอ็ดเองเพื่อนเวอร์ดี้ผมเอาเข้ามาแล้วครับคุณเว
ว่าไงครับคุณบอล
ผมขอกำลังใจหน่อยก่อนเปิดได้ไหมล่ะผมกำลังจะเปิดละ
ได้ครับ
อ่ะจัดมาเพื่อน
คุณจะเอาเป็นเพลงหรือคุณจะรับเป็นอะไรดีครับ
ได้ทั้งหมดครับเพื่อนรักผม
อ่ะงั้นรอแป๊บหนึ่งนะผมแต่งตัวอลูกาฟี่อยู่นะ
ไว้ให้ว่องครับคุณเวมึงจะแต่งตัวอะไรผมจะเปิดแล้วเร็วๆเด็กๆรออยู่
เออ เอาเอาคุณพร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้วครับ
คุณจะเอาเพลงที่คุณแบบชอบเลยปะ
ครับผม
จัดไปครับ
ขอบคุณครับเพื่อน
เฮ้ยเพลงนี้ไม่ใช่เพลงนี้ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเคยเห็นชิ้น
ไอ้เหี้ยเสียงกาลากินีเสียงกาลากินี
เสียงใคร ล้างล้างล้างเสียงไว้
ล้างล้างเลยเลยบือบือบือ
ขอบคุณครับเพื่อน
โอเคคุณพร้อมยัง
พร้อมครับ
เพลงนี้คือให้กำลังใจคุณนะ
ขอบคุณครับ
ไปครับเพื่อน อ้าว ทำไมเพลงมันจบไวจังอะ
อ้าว คุณเวผมเปิดไปแล้ว
แต่ได้แต่ได้กุลิต
แอลดับเบิลยู ไม่ใช่ แอล ดับเบิลยู ไม่ใช่กุลิต
พี่เวพี่บอลครับ ฝากบอกขายสโปนาล่าให้ผมหน่อยผมอยากลองเล่นครับขอบคุณครับพี่เวพี่บอล
เบิกเวนเบิกเวน
น้องใครมีคาโปนาร่าเองขายให้น้องมันหน่อยดิมันอยากกินคาโปนาร่า
ผมว่าต้องใช้เพลงหลักเราแล้ววะ
ขอบคุณครับคุณเวใบสุดท้ายแล้วนะ
ไป
เฮียอะไรล่ะเวพอแล้วอิตาลี
เอลชาลวี
โอ้โห
อ้าวไม่ใช่ด้วยหนักกว่าเอลอีก เออขออนุญาตไปแต่งตัวกุลิตเหมือนเดิมนะดูแล้วอุจจาระลูกตามาก